วันนี้แม่หิวข้าวแม่ก็เลยขึ้นบ้านมาจะตำแจ่วค่ะแจ่วมะเขือเทศ ค่ะอันดับแรกก็เสียบพริกแห้งนะคะ ตามด้วยหอมแดง กระเทียม อันนี้เตรียมไปย่างไฟนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็เหลือนี่ค่ะมะเขือเทศ ซื้อมาจากตลาดได้เยอะมากๆจากนั้นก็นำไปย่างไฟไม่ใช่เตาแก๊สปิกนิกนะคะ เพราะที่บ้านเป็นตึกสะดวกใช้ตัวนี้ ไม่สามารถใช้เตาถ่านได้ค่ะ นี่ค่ะหอมนะคะ หอมมากกลิ่นกระเทียมหอมแดงโชยทั่วบ้านเลยค่ะ ย่างให้สุกทุกอย่างนะคะ มีเพิ่มปลาทู ย่างปลาทูกับย่างหมูค่ะ ไว้กิน คู่กัน เสร็จแล้วก็เริ่มตำพริกค่ะตำพริกก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมแดงกระเทียมที่แกะไว้นะคะ เอาให้แหลกละเอียดไปเลย เสร็จแล้วก็สุดท้ายใส่มะเขือเทศค่ะ ค่อยๆตำนะคะเดี๋ยวน้ำกระเด็น ค่ะพุ่งจูดเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำปลาร้าค่ะปลาร้าต้มสุกนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพราะปลาร้าต้มสุกเขาปรุงมานัวแล้ว ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะคือหน้าตากับข้าวตอนเย็นนะคะ